ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ก็คุยกันสบายๆอาตมาก็วางอริยบทสบายๆนะท่านนะ ท่านก็ดูสบายๆเพราะว่าดูแบบ เป็นเพื่อนคิดกัน ได้กล่าวถึงการถวายตัวทำกรรมฐาน ซึ่งเพียงพยายามจะ หาที่ไหนเผอิญไปเจอหนังสือเก่าๆเผอิญนะท่านนะอะไรบางทีมันเป็นเรื่องเผอิญ เพราะตอนนั้นจะเปิดวัดสุทัศน์เป็นที่ทำกรรมฐานตอนนั้นอาตมาอายุ27บางส่วนนะเคยศึกษามาแล้ว พอเจอเขาโอ้โหเนี่ยมัน มี ดูเหมือนหนังสือไม่มีมูลค่าแต่มีคุณค่า จึงหยิบมาพิมพ์แล้ววิจัยเลยท่าน ขึ้นกรรมฐาน ขึ้นว่าอย่างนี้ด้วยพระคาถาสุนทรีวาณีก่อน มุนินทะวะธนัมพุชะ คัพพะสัมภวะสุนทรี ปานีนังสรนังวานี ไมหังปินยตังมนัง นี่เป็นการเบิกปัญญาด้วยพระคาถาสุนทรีวาณีคณิถวายชีวิต อิมาหังพันเตภควา อัตภาวังภควโตปริจฉามิประวัติสละชีวิตให้กับ พุทธเจ้า ให้กับพุทธเจ้าไปเลย ตอนนี้ขึ้นการกรรมฐานนะท่านลองฟัง ยังไม่ต้องแปล ข้าพเจ้า ออกชื่อตัวเองจักเจริญกรรมฐานภาวนา บูชาพระรัตนตรัยอันอุดม สั่งสมทศบารมีธรรม บำเพ็ญอิทธิบาททั้งสี่ บ่มอินทรีย์ให้แก่กล้าโดยการ สังหารนิวรณ์ห้าให้หืดหาย สืบสายวิตกวิจารปิติ สิริร่วมสุขเอกคตา ต่อมาให้ถึงฌานสี่ พร้อมด้วยวสีทั้งห้า ดำเนินมรรคาพระอริยสมังคี ล้างธุลีกิเลสให้สูญ ตัดมูลอาสวะอนุสัย ห่างไกลสังโยชน์ทั้งปวง ล่วงถึงประโยชน์อย่างยิ่ง ในเนื้อหาที่ท่านกล่าวเนี่ย วันนี้เป็นแปลกๆขนลุกพูดถึงกรรมฐานแล้วขนลุก ลองดูแต่ละเรื่องเถอะท่าน อธิบายให้ได้พระคุณเจ้าอธิบายให้ได้ท่านผู้ชมหาเจอให้ได้ไม่เช่นนั้นแล้ว ทำกรรมฐานไม่ได้หรอกหลอกหลอกลวงลวงเล่นเล่นเป็นกรรมฐานไม่ได้